เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาแนะนำที่ดินนะครับผม เป็นที่ดินติดถนนลาดยางเลยนะครับผมที่นาวิวที่นาสวยๆนะครับ ทำนาได้ตลอดทั้งปีนะครับผมปลูกอะไรก็งามครับดินดีนะครับผม ตัวที่ดินหน้ากว้างติดถนนลาดยางถึง สองร้อยสามสิบสี่ เมตรเลยนะครับ แปลงสวยนะครับ เนื้อที่ สิบสาม ไร่ สาม งาน ยี่สิบหก ตารางวานะครับ พิกัดที่ดินอยู่บ้าน ละไซนะครับ ตำบลนาดี อำเภอเมืองสุรินทร์นะครับผม ไฟฟ้าเข้าถึงนะครับผมแปลงนี้นะครับ ห่างจากถนนหลักเส้นสุรินทร์จอมพระเพียงแค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ การเดินทางจากตัวเมืองสุรินทร์แค่ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับผม ราคาพิเศษไปเลยนะครับ ถูกมากๆครับผม สองแสนห้าหมื่น บาทต่อไร่เท่านั้นนะครับผม ราคานี้ก็ยัง พูดคุยกับเจ้าของได้อีกนะครับ ที่ดินแปลงสวยๆหน้ากว้างติดถนนนะครับ แปลงนี้สวยงามนะครับผม ถ้าสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือจะนัดชมที่ดินก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วผม เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมานะครับ ตัวที่ดินหน้ากว้างติดถนนสวยงามนะครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน